ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับมอสซิ่งกระบะดำนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามารับชม วันนี้มาดู จอนเดียร์ครับผม5311 5310ครับจอนเดียร์ มาดูกันว่านี่ครับเราจะเอาต้นไม้ต้นนี้ออกนะครับ มาดูกันว่าจะอยู่หรือจะไป ตอนนี้กำลังเปิดหน้าดินออกนะครับ นี่ครับ เริ่มกันอีกแล้วครับเริ่มขยับแล้วครับ ไปไปเทมาดันมาต้นไม้ออกพี่น้องเอ้ย กำลังดูลายอยู่นะครับ เปิดหน้าดินออกอยู่ครับ กำลังเปิดหน้าดินออกนะครับ มาดูว่าจะอยู่หรือจะไป ไปแล้วโอ้โห สั่นหวั่นไหวไปแล้วครับพี่น้อง ถอยไปครับ อยู่นี่เรียบร้อยครับโอ้โห บ่ธรรมดา โอ้โหโหโห อยู่อีหลีครับ เดี๋ยวนี้ชมเฟอร์เราบอกว่ายิบยิบนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ยับบอกหน่อยกันครับ แกจะดันไปไว้บนคันนานะครับ ไปแล้วครับผม โอ้แรงดีนะครับ จอนเดีย บ่ธรรมดา ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นไม้มันเยอะนะครับ ต้องเอาออกนะครับ ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ กลบหลุม ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึก เพราะว่าต้นไม้เล็กนะครับ ฝังไม่ลึกนะครับ ครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ